สวัสดีครับ พวกเรา White Lie จาก wayday ครับผม
ใครหล่อที่สุด ใครกวนที่สุด ไหนทำหน้ากวนๆ
โอเค
ใครขยันที่สุด
อีกแล้วเหรอ
เรื่อง
ทำเพลงครับ
ทำเพลงครับ
ทำไม่เสร็จนะแต่ทำ
ทำแล้วลืมกด save เลยฮะ
อย่างน้อยก็ทำอะพี่
ใครขี้เกียจที่สุด
ทำไมแม่งย้อนแย้งจังวะ
คือขยันทำงานงานออกมาเยอะอะแต่ก่อนงานจะเสร็จก็
ต้องมีคนบังคับให้ทำด้วยถึงจะทำ
และใครชอบเที่ยวที่สุด
ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำไมเพลงไม่เสร็จ
ใครพูดเยอะที่สุด
มึงชอบพูดอะไรที่แบบไม่เป็นเรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะ
ใครมาเลทที่สุด
ไอ้นี่มางาน
มา
ได้มางาน
มา late
แล้วเนี่ย
late ทุกงาน late ทุกงาน
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
วง sound check อยู่เพิ่งมาถึง
ผมเกือบต้องตีกลองแทนแล้วเนี่ย
และคิดว่าที่สุดของวงอะคืออะไร
วงเราคนที่สุดนะแต่วงเราเรียบร้อยที่สุด
ที่ไหนคือพื้นที่โชว์ที่สุดของวง
ทุกที่ฮะเพราะว่าทุกที่คือเวที นี่
นี่
หล่อวะหล่อ
คมกริบ
คมมือคม